เครื่องทองของไทย อลังการเครื่องทองไทยสู่สากล คนไทยรู้จักทำเครื่องทองมาตั้งแต่ก่อนสมัยสุโขทัย ด้วยลักษณะนิสัยคนไทยที่มีความละเอียดประณีต ทำให้สามารถผลิตเครื่องทองที่มีคุณภาพ เป็นที่ต้องการของคนไทยทั่วไป และเป็นที่ยอมรับในระดับสากล ประเทศไทยมีการผลิตและจำหน่ายเครื่องประดับหลายประเภท รวมทั้งเครื่องประดับทองคำ ซึ่งมีลักษณะการผลิตคล้ายกับเครื่องประดับทั่วไป แต่ใช้ทองคำเป็นส่วนประกอบหลัก เครื่องประดับทองคำที่ประเทศไทยผลิตแบ่งเป็นสามกลุ่ม กลุ่มเครื่องประดับทองคำแบบโบราณ เป็นอุตสาหกรรมที่เพิ่งมาทำกันอย่างจริงจังเมื่อไม่นานมานี้ แหล่งผลิตสำคัญอยู่ที่สุโขทัยและเพชรบุรี เป็นการนำเอารูปแบบของเครื่องประดับทองคำโบราณมาพัฒนาให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดปัจจุบัน เป็นสินค้าที่มีเอกลักษณ์ความเป็นไทยชัดเจน แต่มีราคาค่อนข้างแพง เพราะใช้ทองคำจำนวนมากในการผลิตแต่ละชิ้นงาน กลุ่มการผลิตทองรูปพรรณแบบที่ชาวจีนนำเข้ามาในประเทศไทย ซึ่งเป็นอุตสาหกรรมที่มีมานาน มีรูปแบบที่เป็นเอกลักษณ์ของตนเอง เป็นที่นิยมของตลาดในประเทศ มีมูลค่าการผลิตและการจำหน่ายสูงที่สุดในอุตสาหกรรมเครื่องทอง กลุ่มเครื่องประดับทองคำแฟชั่นสมัยใหม่ เป็นอุตสาหกรรมที่เพิ่งเกิดขึ้นในประเทศไทยเมื่อไม่นานมานี้ และยังคงต้องมีการพัฒนารูปแบบและใช้เทคโนโลยีการผลิตที่ก้าวหน้า เพื่อให้มีศักยภาพในการแข่งขันในตลาดต่างประเทศ อุตสาหกรรมเครื่องประดับทองของไทย มีความหลากหลายในสินค้าที่ผลิต ครอบคลุมกลุ่มสินค้าต่างๆ ที่ตลาดต่างประเทศต้องการ ดังนั้นจึงยังมีลู่ทางที่จะดำเนินการพัฒนาให้อุตสาหกรรมนี้ เติบโตจนประเทศไทย เป็นศูนย์กลางการผลิตแห่งหนึ่งของโลกได้ไม่ยากนัก โดยการพัฒนารูปแบบของสินค้าให้ตรงกับความต้องการของลูกค้าในตลาดโลก